หามันคือไปยังไงเนาะ
อืมโดดแล้ว โดดแล้ว <laughs> โอ้
โอ้น้ำแห้งเลยโอ้
โอ้ยปลาขยงอุ้ยล่วงหมดอือหือ
ยเนาะ โอ้โหโอ้ ล่วงหมดแล้วลูก โอ้
นั่นตีข้างล่างนะ
ว่างทับมันนะพี่น้อง
เออมันมีแต่ตัวโตๆนู้น
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยล่วงหมดแล้ว
ล่วงไปแล้ว
เอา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 นั่นลองได้ไหมลองแล้วเขย่าเร็ว
โอ้พี่น้องนะ
ไอตัวนู้นกันดิตัวใหญ่นู้นนะ
ใส่เจ็ดสองพี่น้องมันดึงยากนะ โอ้โอ้
ลองลองขามันคือ ได้ไหมอ่ะ
โอ้เป็นยัง โอ้เป็นยังโอ้เป็นยัง
ค่อยๆเก็บบ้างดึงมา
ค่อยเก็บเอาพี่น้อง
ดึงเอา วางทับมัน
ข้างล่างครับ
น่าจะวางทับมันนั่นแหละ
พี่น้องหมดนะ มีตัวง่ายพี่น้อง โอ้ต้องระวังครับต้องระวัง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆย่ายล่วงหมด
เออเออ โอ้
อุ้ยล่วงหมดเอาวางกันช่างมันวางไปก่อน
ล่วงไปพี่น้อง
ล่วงวะเดี๋ยวระยายระยายอยู่
มันมันขึ้นไปยากพี่น้องครับปกติครับมันขึ้นง่ายขึ้นยังเกิด
นี่มันติดนี่ไหม
ก็ไปง่ายย่อสั้นเอาก็ได้ครับแต่นี่มัน ขึ้นยากพี่น้อง
เก็บยากเลย
ติดขึ้นมาเลย
วางทับมันไหม
ขึ้นยากลงยากนะพี่น้อง เอ้า บาดแรกก็งามเลยเนี่ย โอ้ย หนักนำบ่น้อนี่
โอ้ ล่วงหมด เอาออกก่อนไหมอ่ะ ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดศอกลง
เดี๋ยวสอบก็ได้ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาลุ่นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai คือเก่าพี่น้องกับบรรยากาศที่อึมครึมอึมครึมพี่น้องหมดแล้ว
บรรยากาศ
ฝนที่ตก อีกบ่น้อครับนี่ ยกบาทแรกก็ติดปลากระแยงแล้วพี่น้อง
ติดเป็นปุ่มอยู่
ขูลงไปหมด
ติดข้างล่างแล้วนางวางทับมันอ่ะ
เออว่างทับมันนะครับ
โอ้ย ปลาบวนนะ
บ่มีหม่องนั่งดีๆนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เกือบมันเปียกบ่
เปียกน้ำ ทางเข้ามามันเปียกน้ำ
ปลาใสมาโดดบ่
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเบาๆเบาๆ
โดด มันใส่เจ็ดสองนะพี่น้องมันเนี่ยดีนะครับ
ถ้าไม่คือก็เปลี่ยนอ่ะ
เบิ่งก่อนร่องมาร่อง
ลองขายอ
มาลองขาย่อนะพี่น้องพอดีอ่าปลาแอลให้ขาย่อมาครับก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยโค้งเขารูปเขายังอยู่ครับ มันบ่ เดือเดียงดัง
<laughs> แต่ว่ายอมันไม่ไม่ห้อยนะ
อืม
ยอมันตึงมา
ครับลองบ่หันมันบ่คือก็สิเอาแปดศอกลงคือเก่าครับพี่น้อง น้ำก็
น้ำก็แรงแรง
นั่นก็แห้งอยู่ครับพี่น้องนี่
ดูขายอ <laughs> ดินเป็นยังอยู่ขายอ
เอาแปดศอกลงมันก็สิ ไถลงไปเลย โดดอีกบ่ อืม เดี๋ยวได้เก็บปลากันพี่น้อง
<laughs> ดูโตนปลา ค่อยๆดึงมา
โอ้มันโตมันเกิดมัน เอาพี่น้อง เก็บปลากระแยงไปบางหันครับ ไหน นี่มาโดดอีกวะ
นี่
นี่พี่น้อง ดึงดึงอร่อยย่อ
<laughs> ยอ ยอคืออย่างเลย
เออ
มันแม่นเจ๊สอกไปเลยเหรอ
นี่นะ
คือมัน ตึงเริงอยู่
ปลาสอยลูกนุ่นนะครับปลากุล่ามพี่น้อง
ขนาดยอขาเจ็ดศอกยังมันตึงมึงด้วย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่อีกแล้วครับเนี่ย คือสิโตอีกแล้วฝน แดดไปมือสองมือครับ
มาโดด อู้ยไปแล้ว
โอ้ยปลากระแยงไงพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลากระแยงครับเนี่ย มันซ่อนปลากระแยงครับคุณ
เร็วๆๆสิเฮีย <laughs> อันสิเฮีย
เดี๋ยวปลากระแยงนะ
เอาเอานี่เอานี่เอาสวกเอาสวกลองลองฮะ
บ่บ่บ่มันติดอันนี้
เอาสวกเขย่าได้ไหม เดี๋ยวมันสิเฮียเดี๋ยวมันสิเฮีย
โอ้ยบ่ถึงอีกเอ้า
อึ๊บระวังระวังคนน่ะระวัง
โอ้ยบ่ถึงพี่น้อง
หันมาไหมหันมาได้ไหมไม่ได้อีกไกล
โอ้ยบ่ มันยากเดี๋ยวนี้ได้ดึงมา
ค่อยๆดึงมา ค่อยๆเก็บเอา ดึงเลยจวก หูยอขาดแล้วหนึ่งหมอง
เดี๋ยวนะ อ่ะแย่งพี่น้อง
เออระวัง
แย่งใบไผ่ครับ
มันเป็นข้างลาย
เอาขังนะ
อืมมันเป็นใบไผ่ข้างลาย เบื้องข้างๆมันที่ลายมันจะลายเห็นไหม
เออ เนี่ยตัวปลาพี่น้อง
สวยไหม สวยๆอยู่เนี่ยเอาตัวนั้นเอา ค่อยๆ
พี่น้อง
เงาเฮีย
รู้สับเนาะเอา ดีดไปเลยพี่น้อง อืม อ่ะ ลงมาขอย่อลงนะ
ดูโดดแล้ว
ไปแล้วโดดไปแล้วเหลือวะ
ดูเอ้ยเหลืออยู่
ปลากระดามพี่น้อง
ปลากระดามาเป็นฝูงเลย
เออ
มีปลาหมูด้วย
ปลาหมูติดมานำ
<laughs>
ปลากระดามปลาหมูพี่น้อง
อืม
นี่นะครับพี่น้องเอิ้นปลากระดามกันนี่
แต่ที่
นี่นี่
แถวบ้านพี่น้องเอิญยังบอกน้ำด้วยนี่
นี่นี่ครับ
แถวนี้เอิญปลากระดาม
ครับอันหูก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อันนี้ก็มานำเขาตลอดครับนี่
มีอีกตัวหนึ่งนะ
อืม
ปลากระจก
อืมปลากระจก ทอดกรอบแซ่บๆ
เขาว่าทอดกรอบ
อืม
อร่อยอ่ะแต่ไม่เคยลอง
แต่กินเนี่ยแซ่บอยู่ครับพี่น้อง ปลากระดาม
แต่มันทำยากเลยแล้ว
ไอปลากระจก
แต่มันทำยากไงมันต้องตัดรอบตัว
สามตัวสี่ตัวพี่น้องเก็บไปเรื่อยครับ ยังไข่อยู่ครับเนี่ย
หัวติดเรื่อยๆนะ
แดดบ่แดดมันก็บ่ บ่แดดคักพี่น้องครับมันแดดมันสิส่องหน้าพอดีเลยครับเนี่ย
อากาศมันยังอึมครึมอยู่ เมฆมันยังบัง นี่ปลากระแยง แยงอีกแล้ว
ปลาไข่แยงอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ตัวโตเดีย
นี่ตัวงามครับ
นู่นหัวเสียบอยู่นู่น ดึงมันยัง ป่นเนี้ย เก็บแต่ปลากระแยงนี่แล้ว
ยังเลยบนลงบนนอน
โอ้ยอย่าอย่าเขย่า
เอาอยู่หันก่อน ไกลดึงกันมามันก็คือแปดศอกพี่น้อง
ขามันแข็งอะ
ขามันยังไม่อยู่ครับขาย่อไหมครับลองขาย่อไหม
<laughs> หรือว่ายอเรามันมันคือเจ็ดสองมัน เนาะ ขนาดขาเจ็ดสองแล้วมันยังไม่ไม่หย่อนไม่ยานเลย
อืม
มันคือตึงคือหกศอกเลยไหม
ตึงไปเลยพี่น้อง
คือเข่งปึงอยู่
แต่ย่อย่อนำเขาจากอุบลพี่น้อง
<laughs> มาไกลเลยนะ
อืม แปดศอกก็ใส่คุ้มแล้วครับนี่เหลือเจ็ดศอกพี่น้องนี่อ่ะปลายังมาบวนอยู่นี่
เอามาเข้าย่อ นึงมาแล้วอู้ฝูงปลากระดามไหม โอ้ทั้งปลาขยงขยิง
โอ้ยปลากระแยงก็ติด
ปลากระแยงหมากหลายนึงนะ
ปลากระแยงหาหกตัวครับรอบนี้
เก็บเอา เอาเอาค่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปลากระแยงก่อนพี่น้อง อาสิ สาดนิดนึงมันบ่คือปลาพวกปลากระดามปลาหยังครับยกขึ้นแล้วมันก็
ค่อย
เก็บเลยนะ
ๆมันติดเงียงมัน
ติดเงียงเพิ่นนะครับ
หัวเสียบเลยเนี่ย
ติดเงียงบ่ว่าครับเก็บก็ต้องระวังนะพี่น้องปักมานี่โอ้ บ่อยากเว้าเลยครับ
หลายมือเลยแหละ ดึงเลยดึงเลย ดึงข้างล่างเลยปุด
หัวมันทะลุแล้วเนี่ย
มันมันทะลุไปครึ่งหนึ่งแล้ว เป็นยังหรอกดึงมาเออนั่น
อืม โอ้ตัวนี้เป็นไง
ได้ไหม
เออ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 
ได้ปะ
เออเออ
ค่อยๆค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
ๆค่อยๆเด้อ
อืม เออเออ
อืม
เอา นี่
เอาติดถุงมือ
ติดถุงมืออีกเอ้า
ขนาดนั้นไว้กันก่อน
อ่า ไปก่อนพี่น้อง
โอ้ปลาขยงคักแท้
อืม เอาไปแกงพี่น้องเอาไปแกงปลากระแยง เป็นตัวมันโอซ่อนพี่น้องเอ้ย ทอดกระแซ่บครับ
ขยงข้างลาย
อืม เอาไปขายโลดีกว่า
โลละหกสิบเจ็ดสิบพุ่นเด้อ
อืม
อืม อืม มาละ
ติดมาครับมวนอยู่จังซี่พี่น้องปลากระแยง แต่มันอาจสิ
ช้านิดนึง
ซาเด้อครับ อย่างเงียงมัน
โอ้ยเนาะ
ปวดมันคุยมาอยู่
หนีกันไปทักทีเถอะ
อืม
เสียงไม่รู้จะฟังอันไหนเป็นอันไหน
จะเสียงนะเบอร์ทั้งนี้กับเบอร์หนึ่งเบอร์สองพี่น้องเอ้า
อืมสนุกสนานกันอยู่นี่
เพิ่นก็หาเสียงกันไปพี่น้อง แต่คนมือเลือกตั้ง
ใกล้วันแล้วที่ล่ะ
ไม่เลยพี่น้อง
นี่อุ้ยปลาขยง
ติดอีกพี่น้องปลากระแยง เออเออ อืม
ปลาสอยปลาสอย
มันมันโตว่าไงปะเนี่ย เนาะบ่รู้จักเทียเนาะ
อันนั้นไป
รุดให้แน่
ต้องเก็บอ่ะ
มันมันยังพี่น้องมันบ่รุดมันยังเฮาดึงขึ้นมามันดึงดึงนะนึงมันเป็นปลาติดนะฮะ
มันต้องเก็บออก
ดึงเข้ามาได้กันนะอีก
อุ้ยพริกล่วงไปแล้ว
หืม ลงไปละ
อืมมันอยู่ข้างนอกไหม
โอ้ สามเหลี่ยมทึ่งกระดานพี่น้อง
เอาเอาตักพี่เอาตัก
ติดละติดติดละ กดไปแย่งอีกตัวหนึ่ง ปลาสามเหลี่ยม ปลาอีเก่งพี่น้องแถวบ้านเป็นปลาอีเก่ง เดี๋ยวพี่น้องปลากระแย่งกัน เป็นมาทุกรอบไปรอบ โอ้ขาดไปเลยย่อครับ
มาเลยโอ้ยเบา
ไปไปเลยเนาะ
ช่างมัน
ข้ามใจอยู่แล้วยกมองนี้
เป็นยังธรรมดามันก็ขาด โอ้ยติด
โอ้โห รุ่นนี้พี่น้อง
โอ้
โอ้ ตะเพียนทอง ที่ขาดผู้ใดก็คือพระเอกของงานพี่น้อง ปลากระแยงพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บปลากระแยงแล้วเอ๊บเอ๊บเอาเอา
เอาเอาติดติด
ติดติดติดบ่
ติดเงียงยังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไหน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 
อ่ะ
เอาล่วงเลยอันนู้น ติดเงียงปลาขยงนี่แหละ
อืม เดี๋ยวก่อนพี่น้อง หักไปเลยหักเลยอ่ะ ปลากระแยงครับ
เอาเร็วๆไหลไปครึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปลากระแยงมา ปลาใส่ว่าใครสนใจแล้วพี่น้องมานี่ ปลากระแยงนี่นะ ขอแสบดี
ไม่ได้แยกถุงไว้เนาะ
บ่เป็นยัง
อุ้ยล่วง
ลงไปเลย
ถ้าแยกถุงไว้ก็ดี
เพราะมันอีกราคาหนึ่งนะพี่น้อง
ราคาสูงด้วยนะปลาขยง
เนี่ยโตขนาดนี้พี่น้อง รุ่นรุ่นนี้ร้ายครับเนี่ย
นี่
มันมาโตขี่ห้ายนะครับ
เออกำลังดีเนี่ยอืม
โตงามอยู่ครับนี่
อืม เดี๋ยวเราค่อยแยกเอาเก่าก็ได้
อืมช่างมัน สิแยกกับไปแยกบ้านกันได้หรอ
นั่นน่ะอีกตัวนึง ปลาขยงน่ะ เก็บออก
ติดอีก
ปลาอย่างบ่วนดีแท้ฮะ
ยังมันเสียบนะ ฮะ
ปลาอย่างคือบ่วนดีแท้นายอ
บวนอยู่หนาย่อนี่มั้
เออ
ไปแล้วละเลย
บ่วนอยู่นายอนี่แหม
เลยไปแล้วละ
มันคือว่าเขายอ
โบเน่อาจสิเขาก็ได้
อ่านพริกล่วงไปอีก กดไว้กดไว้ อืม
อีกลองไป โอ้ยโลละร้อยกว่าบาทนะ
เขาขายโลละร้อยอ่ะ
อืม ต้องทำให้เขาไม่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าสด
คงไม่ทำหรอกมั้งคงทำเอง
อืม ขายไป เอาแดดส่องหน้าไหม
ปิดฝาปิดมาไว้ <laughs> ปิดฝาไว้
อืม เนาะ ก็บวนไปละปลา
ไปแล้วมั้ง
อืมไปคนแล้วบวน
อืม
บวนไปบวนขึ้นมาวน
เป็นยัง มาปลาขยงมา สนใจแต่ปลาขยงแล้วตอนนี้
มีปะ
โอ้มี
โอ้ปลากระแยงพี่น้อง
โอ้ตั้งหลายตัวหัวเสียบตั้งหลายนึง โอ้ย โอ้ยอย่าเคาะอย่าเคาะ อย่าเขย่า
โอ้ไปพี่น้องเก็บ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 ปลากระแยงพี่น้อง
โอ้ ย เสียดายเสียดายเก็บไว้เก็บไว้ ดึงข้างล่างดึงข้างล่าง
เดี๋ยวตัวหัวเสียมันครับ
อุ้ยล่วงเลย
ลงไปอีกปลากระแยงมา
อืม ตัวที่หัวเสียบมันครึ่งโตนะ พ่อจ๋าทำแรงไปหน่อย มันเฮียเฮีย
มันย่อมันน่ะนะมันดึงยางมันคือแปดศอก นี่ระบาดเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะพี่น้อง
ค่อยๆค่อยๆ มันเก็บไม่ มันเก็บยากเลย
ตัวหนึ่งก็ว่าเก็บยากแล้วพี่น้อง โอ้เจ็ดตัวนะ
ไม่ทำมันแบบไม่ไม่ไม่ติดอันนี้มันก็ นั่นอยู่ เงี่ยงมันเกาะนี่แล้ว
เมียมันเกาะ
เออระวังมันจะดีดใส่ เสียวเว้ย
เอามันแข็ง
อืม
ไป
อืม เนี่ยเก็บปลาขยงนี่นะเอ้า <laughs> มือนี่
ยึดได้ถือก็ดีพี่น้องไปกันยัง
อืมเอาพ่อ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเบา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  <laughs> มีปลาขยงมาอีก
อืม ถือพี่น้องโอ้ยติดติดติด มาคือเก่าพี่น้องไปกันยัง
เก็บไป วางมือ เงี้ยงมันโผล่ออกไปนะเห็นไหมเวลาจับอ่ะ
อ่ะ
อืม
ไป มานำเขายี ปลากระจก
อยากมีส่วนร่วมเนาะ อยากมีส่วนร่วม
ต้อง มีมาโดดบ่เนาะรอบนี้
มีกับปลาขยงนี่มะ
นะ
อืมไม่มีการโดดครับ <laughs> ปลาสร้อยลูกนุ่น เอา โอ้ปลาอย่างบวน มันแค่ได้วางยออยู่
นะ ขอย่อมั้ง
ดูสิจะเอาได้ไหมเอา <laughs>
โอ้ปลาตะเพียนหน่อย ไปตัวนี้ ใส่ลูกนุ่นก็งามอยู่พี่น้องตัวงามอยู่
แม่มันจุ่มลงไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแผลจับมันดีๆด้วย
อืม
ต้องเสียบใหม่เสียบดีๆ
สองตัวสามตัวสินะครับ เสียงไทยอยู่
อืม
หายไป โอ้
นี่ปลาขยง ตรงหน้าตรงหน้า โอ้
เสร็จอีกแล้วพี่น้องปลากระแยง ปึ๊บ ปลาใส่ตัน
น้องแอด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  นั่น วางปลาบวนปุ๊บ
วางปลาบวนปุ๊บพี่น้อง ปลากระแยงครับดีมันดีครับพี่น้องปลากระแยง ว่าข้องนี้มันถิ่มถิ่มไว้ดนนะพี่น้องมันบ่ได้มันยก เป็นอาทิตย์
มันเข้ามาบ่ได้
เขามาบ่ได้ครับทางมันขาด อันนี้ก็
น้ำมันไหลข้ามทางทางมัน
อืม
เป็นแอ่งไว้แล้ว
อันนี้ก็บูเขามาครับก็ถือมาได้ <laughs> อืม หรือพวกเพิ่นอันนี้มั้งมาลงคายลงหยังนี่ละมั้ง
พวกลงขายแล้วค่ะคนยกยอเขามา อึบ
ติดแล้วติดงาใหม่แล้ว ปลาบ่ติด
ออกแล้วนะ
ขามันคือไปยังไงวะ
อืมโดดแล้ว โดดแล้ว <laughs> โอ้
โอ้ ตะเพียนทองพี่น้อง
เออ ตัวใหญ่ๆกว่านี้นะมึง
มันเกิดสิประมาณนี้แล้วตะเพียนทอง ตัวใหญ่กว่านี้มันก็สิอุ้มปุ่มอุ้มปุ่มพี่น้องคนละ เหลืองเขาหมดเลยพี่น้อง
ตัวอุปูอีปีอยู่นี่
รุ่นนี้
ขึ้นมาสี่ตัวเลย
อืม ปลาตะเพียนทอง
คิดว่าไม่มีปลาจ้ะ
อืม บ่มันว่างอยู่บ่ดีนำพี่น้องมาหั่น แต่ว่ายกยกให้มันสิว่างไงมางว่างใหม่นะครับ ดีดีซ้ำ ฝูงมาฝูงมาสี่ตัวห้าตัว
ขึ้นมาเหลืองอุปูอีปีอยู่
อืม ปลากระแยงก็เริ่มหายไปแล้วพี่น้องมัน
อืม
ถอยไปแล้วมั้งตื่น
มันต้องช่วงเช้าๆอ่ะ
ตื่นย่อแม่นอยู่ตรงกระสอบ
ตีๆมึงนะ อืมต้องมาเช้า
ตื่นย่อตื่นหยัง ถอยกลับลงไปแล้วบ่
ๆนี่ปลายางบ้วน เอ้า
น้ำบ่
จ้า คือปลานี่แหม
อืมก็ว่าปลาติดได้ว่าไงปลากระตุก
มันบ้วนจุบอยู่หูยอน่ะ
อืม นี่มันออกไปก็ทันนะ
เออ
มาติด นักขึ้นน้ำอีกแล้ว โอ้ ครับขอบคุณพี่ทุกท่านครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับ ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ